เราจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงหน้าฝน
ค่ะ เราจะไปกันสองที่ก็คือไปป่าบงเปียงแล้วก็ไปแม่กลางหลวง
อ่า อืม
นี่ค่ะวิวนาขั้นบันได
เรามองไปคือมันก็จะเป็นแบบกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตา
สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Inzpy
Inzpy เห็นจากการแต่งตัวของเราแล้วก็บรรยากาศข้างหลังของเราแบบนี้ไอ้ตายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อุดรธานี
ไม่ใช่โอ้โหอุดรอะไรเขาแต่งตัวแบบนี้แม่
ฮาไหมทุกคน
คลิปนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนมาเที่ยวเชียงใหม่ในช่วงหน้าฝนนะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าคิดถึงเชียงใหม่ช่วงหน้าฝนก็จะคิดถึงอะไรที่มันมีความเขียวขจ
เออีช่วงนี้ก็จะมีเป็นแนวแบบพวกนาขั้นบันได
แล้วเราจะไปที่ไหนกันบ้าง
ไปป่าอเมซอน
มุกมุกเขาเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใครขำเม้นบอกด้วย
ทริปนี้เราจะไปกันสองที่ก็คือไปป่าบงเปียงแล้วก็ไปแม่กลางหลวงเอ่
อ่า อืม ใช ก็คือเราอ่ะจะทำการเช่ารถขับขึ้นไปนะ
อ ค่ะ
อืมเราอ่ะเช่ารถไว้แล้วเป็นซูซูกิเออร์ติก้า
อืม ใช่ค่ะ
วันละหนึ่งพัน บาท
เป็นแบบห้าประตูนะ
ห้าประตูแล้วก็มีห้าที่นั่งกว้างขวางอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะขับรถไปคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวไปดูเส้นทางกันอีกทีนึงสำหรับใครที่ไม่ได้มีรถส่วนตัวนะอยากไปรถสาธารณะก็สามารถไปได้เหมือนกันก็คือจะเริ่มจากประตูเมืองเชียงใหม่เนี่ยแหละมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะมีรถสองแถวสีเหลืองนะ
อืม อืม อ่า
ที่เขาจะไปที่จอมทอง
อืม
แต่ว่าก็สามารถไปได้สะดวกสบายอยู่
ใช่
ระหว่างทางที่เราขึ้นมาเนาะเราต้องผ่านจุดตรวจของดอยอินทนนท์ก็คือเส้นทางนี้มันจะผ่านดอยอินทนนท์ด้วยเราต้องแวะเข้ามาซื้อบัตรกันก่อนนะเมื่อกี้เราจ่ายค่าตั๋วอุทยานไปสองร้อยเจ็ดสิบบาทก็คือมีค่ารถหนึ่งคันแล้วก็เอ่อค่าเข้าสำหรับสี่คนเนาะ
ข้างหลังของเรานี่ก็คือแบบนี่ค่ะวิวนาขั้นบันไดทุกคนมันว้าวมาก
ใช่คือมันแบบ กว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตามากจริงๆแล้วแบบว่าเรามองไปคือมันก็จะเป็นแบบเนินเขาสลับซับซ้อืนที่พักที่เนี่ยจะเป็นแบบโฮมสเตย์ทั้งหมดเลยก็คือ
อืม อ ม ใช่ค่ะ
ลักษณะบ้านพักของทุกที่มันจะเหมือนกันหมดคือเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรอะบ้านแบบกระท่อม
เออกระท่อม
เออ วันนี้เราอะมาพักกันที่บ้านพักรีวิว
บ้านพักรีวิวใช่ค่ะซึ่งหลังที่เรามาพักเนี่ยค่าเข้าพักนะคะก็จะตกคนละเจ็ดร้อยบาทต่อคืนนะคะของเราจะแบ่งเป็นสองห้องนอนเออแล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านแบบนี้เลยข้างหลังก็จะเห็นวิวแบบสว่ยงามแบบนี้เลยอ่า
อืม อืม ใช อ๋อที่สำคัญราคาเจ็ดร้อยบาทต่อคนเนี่ยเขารวมทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารค่ำด้วย
เช้าแล้วก็อาหารเย็นอืม
คือถ้าสมมุติว่าใครแบบว่าเออไม่อิ่มอยากสั่งเพิ่มก็มีเซตหมูกระทะด้วยนะสามารถสั่ง่เพิ่มได้
อืม ใช
สำหรับการมาเที่ยวที่นาขั้นบันไดเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีเป็นช่วงเวลาของเขานะเขาจะแบ่งเป็นสามช่วงช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาแบบเพิ่งเริ่มดำนากันก็จะประมาณเดือนกรกฎาถึงสิงหาถ้าใครชอบแบบว่าเขียวๆต้นข้าวแน่นๆอย่างนี้ก็ให้มาช่วงประมาณกันยาถึงตุลาแต่ถ้าใครชอบแบบว่าสีเหลืองทองอารามช่วงที่แบบว่าข้าวพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วให้มาช่วงประมาณปลายตุลาถึงพฤศจิกา
อืม อืม เหลืองทอง อืม อืม จริงๆ ตรงนี้แบบวิวดีมาก เพราะว่าจากตรงทุ่งนาตรงนี้ใช่ไหมนาขั้นบันไดตรงนี้ แล้วเราจะมองเห็นว่าเป็นเขาอะที่โอบล้อมเราอยู่รอบๆด้านเลยนะ
อืมใช่ จะบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่ใช้คำว่าอลังการได้เปลืองมาก
ใช่ <laughs> มันจะสวยแบบนี้ไม่ได้
เพราะมันอลังการจริงๆอะ
มันต้องแบบสวยสวย
ฮากันมั้ยคะ
แต่เราเดินไปตรงอื่นกันต่ออีกดีกว่า
ไป
อืม
ไปตรงตรงนู้นไหม
อยากได้มุมใหม่ๆบ้างเออป่ะป่ะป่ะ
เนี่ยตรงนู้นอะ ไป
ใครที่ต้องการมาเที่ยวบ้านป่าบงเปียง
อืม
ไม่ต้องห่วง สามารถใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ครบทุกค่ายเลยใช่
ทุกเครือข่ายใช่ค่ะนี่แล้วก็ให้ดูวิวข้างหลังของเราที่บอกไปว่าโอบล้อมด้วยเขาแบบนี้เลยนะคะโอ้โห
ใช่ สวย
โอ้โห
เอาฮาอีกแล้ว
<laughs> เป็นไรก่อน
ยังฮากันอยู่มั้ยคะ
เย็นนี้อ่ะเราจะมีกินหมูกระทะกันที่นี่แหละเออ่เพราะว่าเราสั่งเซตหมูกระทะไว้เนาะ
ใช ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยมาดูบรรยากาศตอนเย็นกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือเป็นอาหารมื้อค่ำของเรานะคะ
อืม กินเย็นไปแล้วยังต้องมาต่อด้วยมื้อค่ำ
ใช่เพราะว่าจริงๆ
มาดอยทั้งทีมันก็นะ
อืมมันควรจะกินนะหมูกระทะเนี่ย
อืม ที่บ้านป่าบงเปียงเนี่ยที่เห็นไฟเนี่ยคือเป็นไฟเขาจะปั่นไฟ
อืม
เขาจะไม่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีพัดลมแต่อากาศอ่ะมันก็ค่อนข้างจะเย็นอ่ะเดี๋ยวให้เจนนี่เช็คสภาพอากาศให้ดูก่อน
ค่ะ สภาพอากาศตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบหกองศา
อากาศมันก็ค่อนข้างเย็นสบายนะเพราะฉะนั้นนะไอ้เรื่องการที่มันจะไม่มีพัดลมไม่มีแอร์อันนี้ก็คือ
ค่ะ เป็นเรื่องปกติของที่นี่ใช่
ไม่ได้เป็นปัญหา ใช่ แต่ว่าสิ่งที่จะแนะนำว่าให้ต้องเตรียมมาคือแบตสำรอง
อืม ใช่อันนี้ควรจะมีมาเลยควรจะมีมาคนละอันด้วย
อ่าสำคัญที่หนึ่งเลย ใช่เพราะว่าอย่างเราเงี้ยเออมาเรามามันก็มีทั้งกล้องถ่ายรูปทั้งมือถือเอย
อืม ใช้เยอะมาก กล้องเอยมือถืออะไรอย่างเงี้ย
บางคนอาจจะแบบว่าอ่ะ
ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จำเป็นต้องใช้เลยแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราคงต้องขอตัวไปจัดการกับหมูกระทะก่อนแล้วกันเนาะก่อนที่กระทะเขาจะไหม้
ใช่ อืม <laughs> นี่ก็เริ่มไหม้แล้วนะ
ใช่ สวัสดียามเช้านะคะทุกคน <laughs> เชิญเป็นเช้าที่แบบเช้ามาก
ตาแทบจะลืมไม่ขึ้น
อืมเมื่อเช้านี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งเนาะเพื่อที่จะแบบ
อืมว่าจะออกไปลุ้นทะเลหมอกกันอืม
อืมแล้วก็ไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยแต่สุดท้ายเราก็
คิดขึ้นเออ
รอกันไปหนึ่งชั่วโมงเนาะตั้งแต่หกโมง
ค่ะ
จนถึงเจ็ดโมง
<laughs> ค่ะ
น้องก็ไม่มาน้องก็ไม่มา
ก็คือน้องเบี้ยวเราค่ะ
โหหมอกยังเมิน
ก็อันนี้ก็จะเป็น ข้าวเช้าของเรานะที่ทางที่พักเขาเสิร์ฟมาให้
อาหารใช่ ก็จะเป็น ข้าวต้ม ข้าวดอย
มีข้าวต้มหมูกับกุ้งเนาะ
เออหมูกุ้งเห็ดหอม
แล้วก็มีเห็ดหอม แล้วก็มีไข่ลวกมีเครื่องดื่มให้ด้วย
น่าทานอยู่นะใช่ แล้วเขาก็จะเอาเออก็จะเป็นโอวัลตินกับกระติกน้ำร้อนมาให้นะทุกคน
อืม อืมมีโอวัลตินมีกาแฟเดี๋ยวยังไงก็ ไปเจอกันอีกทีนึงก็แถวแถวบ้านแม่กลางหลวงแล้วกันเนาะ
ใช่ ก็อย่างที่เราบอกไว้ว่าเราจะไปกันต่อที่บ้านแม่กลางหลวงนะคะ
ใช่แล้วก็ไปดูว่าตรงนู้นมันมีจุดเที่ยวอะไรบ้าง
อืม อืม โอเคตอนนี้ขอตัวก่อน
ไปขอตัวไปกินก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่นาขั้นบันไดของบ้านแม่กลางหลวงนะ
อื
เดี๋ยวเราจะไปเดินชมบรรยากาศกันสักเล็กน้อยเนาะ
ม
ไป ไปดีกว่า ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราต้องกลับกรุงเทพกันแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับทริปเที่ยวเชียงใหม่หน้าฝน
ใช่ค่ะ
สองวันหนึ่งคืนของเรา
อืม
เราจะเน้นพาไปดู นาขั้นบันไดกันเนาะเราก็ไปดูกันมาสองที่ก็คือที่บ้านป่าบงเปียง
ใช่ค่ะอืม อืม อืม
แล้วก็มาที่นี่เอ่อเป็นบ้านแม่กลางหลวง คลิปหน้าอยากให้เราไปถ่ายที่ไหนแนวไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้นะ เราอยากให้เพื่อนๆมาแบบพูดคุยตอบโต้กัน
ใช่ อืม
อืมมีคำถามอะไรก็มาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้
ฝากกด Subscribe
กดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราจ้า
อ่า สรุปก็คือทริปนี้ดีมี inspire
ทริปนี้ดีมี inzpy